สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตล่าสุดมีข่าวดี จอย เมียหลวงบุกงานแต่ง ประกาศข่าวดีทำตามความฝันได้แล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนรู้จัก และคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับคุณจอย เมียหลวงสุดแกร่ง ที่บุกไปโชว์ทะเบียนสมรสในงานแต่งของสามีและแฟนอีกคน ซึ่งหลังจากที่คลิปกลายเป็นไวรัล คุณจอยก็ได้รับโอกาสดีๆ มากมาย ก่อนหน้านี้เจ้าของคลินิกเสริมความงามชื่อดัง ได้ทำศัลยกรรมให้หมดทั้งตัว เรียกได้ว่าตอนนี้สวยเป๊ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณจอย เรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้เป็นฟ้าหลังฝนจริงๆ เพราะได้เจอแต่เรื่องดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสวยขึ้น มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เชื่อว่าชีวิตมีความปังแบบนี้ คุณจอยคงไม่เสียดายอดีตที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ